สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องต้อม Channel นะครับ อ่าเรามา เล่นเกมโซนิกกันต่อเลยนะครับ อ่าเพื่อนๆคนไหนที่ เคยเล่นกันบ้างแล้วนะครับ ไปถึงด่านที่เท่าไหร่นะครับ ได้ตัวไหนใหม่ๆมานะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกเรากันได้เลยนะครับ เราก็เป็นเกม ช่องใหม่นะครับ เรา จะรีวิวเกมต่างๆที่เราอยากเล่นนะครับ อ่าเราเป็นมือใหม่นะครับ ใครที่เล่นเก่งๆแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์มา บอกเราได้ คอมเมนต์มาแนะนำเราได้เลยนะครับ อ่า วันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ อยากให้เราเล่นเกมอะไรนะครับ ก็บอกกันมาได้เลยนะครับ เราก็จะโหลดเกมมาเล่น สนุกสนุกกันนะครับ แล้วก็รีวิวไปเรื่อยๆนะครับ นี่ นี่ก็เป็นเกมโซนิก เหมือนเดิมนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ไป let's go นี่เพิ่งออกตัวมานะครับ เราก็อยู่อันดับที่หนึ่งเลยนะครับ กระโดดหลบ เกมนี้เรา ใช้พลังได้นะครับ เป็นสามปุ่มด้านล่างนะครับ ให้เรากดนะครับ จะมีพลัง ให้เรากดนะครับ แต่ระวังนะครับ เราอาจจะวิ่งชน พลังที่เราใช้ออกไปได้นะครับ เราอาจจะวิ่งชนพลังของเพื่อน หรือว่าพลัง ที่เราใช้เองก็ได้นะครับ นี่ เก็บเหรียญเก็บรางวัลไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ พลังครับ นี่ถ้ามีเพื่อนใช้เห็นไหมครับ เราก็ต้องหลบให้ดีนะครับ นี่ใครใช้พลังครับเมื่อกี้ เราก็อยู่อันดับที่หนึ่งนะครับ เห็นเส้นชัยข้างหน้าแล้วนะครับ ก็เก็บที่หนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด่านนี้ไม่พลาดที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมา ต่อกันด้วยด่านต่อไปเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรางวัลใช่ไหมครับ นี่ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะ โหลดเกม ใหม่ๆมาลองเล่นกันบ้างนะครับ เกมไหนที่เรายังไม่เคยเล่นนะครับ เราก็จะโหลดมาเล่นมารีวิวกันให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ใครอยากให้เราเล่นเกมอะไรรีวิวเกมอะไรก็คอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะครับ นี่มาต่อกัน ด่านต่อไปเลยนะครับ โอ้ด่านนี้มีตัวอะไรสีเขียวมาด้วยนะครับ เมื่อกี้คู่แข่งนะครับ นี่ เริ่มมาก็ยังอยู่อันดับที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เก็บเหรียญไปเรื่อยๆนะครับ หลบครับ สไลด์ไป กระโดด ชูบ นี่โอ้โห ชนนะครับ หลบไม่ทันนะครับเมื่อกี้นะครับ โอ้ คู่ต่อสู้ตามมาติดๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่สองนะครับ โอ้โห หลบ คู่ต่อสู้ชนะเราอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะตามคู่ต่อสู้ทันไหมนะครับ โอ้ เราแซงเป็นที่หนึ่ง คู่ต่อสู้แซงขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ด่านนี้สูสีมากนะครับ สไลด์ครับ อืม เราก็ขึ้นมาเป็นที่หนึ่งอีกครั้งนะครับ คู่ต่อสู้ตามเรามาติดๆนะครับ โอ้โห เราก็ชนไปอีกแล้วนะครับ ชนสองครั้งเลยนะครับ โอ้ ถ้าเราพลาดท่านี่คือคู่ต่อสู้แซงทันทีเลยนะครับ เราต้องตั้งใจหน่อยนะครับ ด่านนี้นะครับ เห็นเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ จะเข้าที่หนึ่งไหมครับ เข้าที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คู่ต่อสู้ใช้พลังพอดีนะครับ แต่เราหลบได้นะครับ สำหรับเกมนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย